สวัสดีนะทุกคน อันนี้คือน้องนาน่านะ น้องเป็นมิสแกรนด์ญี่ปุ่นนะทุกคน แล้วน้องคือน่ารักมากทุกคน คุณเขาถ่ายงานกับน้องนะวันนี้
มิสแกรนด์มิสแกรนด์ญี่ปุ่นสวยเลย น่ารักเลยอะ
นานะ
ชื่อนานะ แล้วผมมันเคยส่องด้วยใน TikTok แล้วก็บังเอิญว่าเขามาพอดีไงเขาเป็นน้องเมนี่ เมนี่ก็เลยแบบ พามาออกรายการให้ อยากโอยาซึมินาไซว่ะ
สี่โมงเย็นพี่สี่โมงเย็น ถ่ายเย็น
น้องอะไรหนึ่งเก้าอะไร
แล้วที่เขาไปถ่ายงานนะทุกคน ก็มีถ่ายคลิปสั้นๆ ลง TikTok ด้วย น้องน่ารักมากทุกคน ยังไงทุกคนรอติดตามคลิปนี้ด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นนะทุกคนตอนที่คุณเขากลับบ้าน คุณเขามีดูบอลด้วย แล้วก็แวะเข้าไปเล่นทักทายกับน้องอายด้วยนะทุกคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไป
อู้
ได้ค่ะ
อู้กับเมืองได้ก็
อู้ได้เจ้า อู้ได้เจ้า
อ๋ออู้กับเมืองได้กับเจ้า
อู้กับเมืองได้เจ้า
โอเค
อู้บ่ได้
I just come to say hi everyone.
เอ๊
โอเค be good girl. โอเค
อ๋อเจ้า เจ้า
bye bye bye.
ค่ะ
bye bye เจ้า
แคปหน้าจอแป๊บหนึ่งหนูส่งให้แม่ขอดูโอเค
ได้
everybody say cheese. One two three.
น้องอายห้าม ห้ามห้ามเรียกน้านะ เรียกพี่พอ
โอเคค่ะ
พี่บอกพี่เจสซี่แล้วทุกคนห้ามเรียกน้าทุกคนต้องเรียกพี่
บ๊ายบายค่ะพี่นิกกี้
bye bye พี่นิกกี้
บ๊ายบายพี่นิกกี้สุดหล่อ
bye bye everyone. Bye bye, see you.
bye bye นิกกี้
Bye bye, see you Grace.
See you พี่นิกกี้
แล้วหลังจากที่แวะเข้าไลฟ์ของน้องอายนะทุกคน คุณเขาก็มาไลฟ์เองด้วย
เมื่อกี้เพิ่งไปถ่ายกับนางงามญี่ปุ่นมา เอฟ ซี ตัวจริงโคตรน่ารัก น่ารักจัดเลยอะน่ารักแบบอายเลยอะเขินเลยอะ
ไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็ลงนะทุกคน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม แต่ก็ไปถ่ายรูปหล่อๆให้เราดูก่อน ก่อนที่จะมาไลฟ์รอบสองนะทุกคน แล้วไลฟ์รอบสองนี่ก็คือหามา ถ้าใครยังไม่ดูตามไปดูกันได้นะทุกคนเราลงไว้แล้วก่อนหน้านี้ ส่วนอันนี้คือคุณเขาถ่ายกับน้องๆนะทุกคน ถ่ายวันที่คุณเขาไลฟ์ขายเสื้อวันแรก
ไม่แต่พี่นิกกี้ชอบอย่างนี้ผมว่า แต่ผ้ามันดีนะ ผ้ามันดี
เอาไม่ได้มัน
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เป็นไร เป็นไร
เป็นไร ช่วยด้วย
เป็นไรพี่
ช่วยซื้อด้วยตอนเนี้ยเสื้อเดมอนเมดเอ็กกับปอกพลออกแล้วนะครับ บ้านเขียว หกเก้าศูนย์ ส่งฟรีนะครับ ดูไลน์สิ โอ้โหเฮ้ยผีเข้า ผีเข้าเฮ้ย มือ เฮ้ยอย่านี่มันไอ้ที่น้องผมอย่า
โอ้ย เล่นอะไรวะ ไปดีกว่า โอ้ย คนอุตส่าห์ตกใจอะเล่นอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย